สวัสดีลูกๆนักเรียนโรงเรียนท่าเรือพิทยาคมทุกทุกคน วันนี้ผอ.มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะคะ นั่นก็คือว่า นับจากวันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะคะลูกผอ.มีความจำเป็นที่จะต้อง ไปทำงานที่แห่งใหม่นะคะ ในการ รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ดังนั้น ถ้าหากว่า นักเรียนคนใดนะคะ คิดถึงผอ.นะคะ ก็ สามารถสื่อสารผ่าน ระบบ ออนไลน์ต่างๆได้นะคะ ในช่องทางผ่าน Facebook ไลน์ หรือว่าเพจของโรงเรียนนะคะผอ.คิดถึงลูกๆทุกคน แต่ว่าเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพของตัวเองนะคะ ก็ มีความจำเป็นที่จะต้อง จากลูกๆทุกคนไปนะคะ ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของโรงเรียนของคุณพ่อคุณแม่และของสังคมประเทศชาติของเรานะคะ รักคิดถึงทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะ